ไปกับพี่เสรีภาพนะครับทักษณิณกับพุนเซนรวมหมัวกันเล่นละครกัดกันหลอกคนไทยที่แท้แอบแรกผลประโยชน์ <c oughs> พี่พี่น้องรู้ไหมครับในระหว่างที่คนไทยกับคนขมรญทะเลาะบาแวงกันเนี่ยมันก็มีนักการเมืองไทยบางกลุ่มบางพวกซึ่งเป็นนักการเมืองไทยคนรุ่นใหม่นี่ครับได้เดินทางไปในประเทศขมรแล้วก็ไปโอ้ไปอะไรคุยกันใน,ะะร,นรัฐสภาขมรมีการถ่ายรูปคู่กันแบบหน่าชื่นตาบานนี่คือนักการเมืองไทย ผมบอกตรงๆเลยครับว exactly, ่าน kind of like so ี่ค oh, ือนักการเมืองไทยเขาหวังแค่ผลประโยชน์เขาอย่างเดียวประเทศชาติบ้านเมืองผลประโยชน์ของคนเมือไทยเป็นยังไงช่างหัวมันแต่ถ้าเป็นผลประโยชน์ของตัวเองเอาหมดนี่คือนักการเมืองไทยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องคิดใหม่ทําใหม่ได้แล้วครับคนไทยอ้าวพี่ดอนบอกว่าข่าวออกมาทุกวันขมินกลัวจนหัวหวดแต่สิ่งที่เห็นมันไม่จริงเลยมันกลับเดินเดิน เข้ามาท้าทายตั้งฐานทัพนี่หรออืออะไรที่บอกว่าขม,มิ้นกลัวจนหัวหดพี่พี่น้องรู้ไหมครับว่าถ้าเกิดว่ารบกันจริงๆเนี่ยนิสัยของขม,มิ้นกัมพูชาเนี่ยนิสัยของขม,มิ้นตําเนี่ยพวกขม,มิ้นตําขม,มิ้นลุมเนี่ยมันเป็นคนใจเสาะนะครับคนตาขาวถ้าเกิดว่ามันได้เปรียบเนี่ยถ้าเกิดว่ามันได้เปรียบนะครับเอาพี่ตุย๋ยพระองค์ดำขอให้คุณกระเพราสู้ขกบุณครับ <laughs> ถ้าเกิดว่ามันได้เปรียบเนี่ย ยิ่งมีอะไรที่มันทําให้พอมันทําอะไรเกิดขึ้นมาอะไรมันเป็นพีรร่ดุลเนี่ยมันจะเอาครับมันจะเอามันจะได้ใจมันจะฮึกเขิมถ้ามันได้เปรียบเนี่ยมันจะฮึกเขิมยิ่งมีคนหนุนหลังของมันเต็มที่อย่างไอ้ขมิได้ทหารขมิอย่างไอ้เท่าต่างๆหรือไอ้คนไทยก็แล้วแต่ที่มาจี้หน้าดาทหารไทยน่ะถ้ามันทําออกมาแบบนี้แล้วเจ้านายของมันหนุนของมันเต็มที่ดันของมันเป็นวีรบุรุของแผ่นดินเนี่ยมันยิ่งจะทําแบบนี้เรื่อยๆมันยิ่งจะได้ใจ มันยิ่งจะได้ใจนะครับพี่พี่น้องครับถ้ารกระเม็นยิ่งเป็นโอ้ยยิ่งกล้ากบทหาไทยมันยิ่งได้เป็นวีรบุรุษแล้วเมื่อมันเป็นแบบนี้มันก็จะเป็นการทําตามไอ้ลอกเลียนแบบกันเกิดขึ้นมาแต่ถามว่ามันได้ใจมันเก่งกล้าสามารถแต่เฉพาะในช่วงนี้เท่านั้นแต่ถ้าเกิดว่ารบกันขึ้นมาจริงๆถามว่ามันจะกล้าแบบนี้หรือไม่มันไม่กล้าครับมันไม่กล้าแน่นอน พ่อทารกเมีนกัมพูชาเขมานไอ้พวกลูกหลานพญาละแวกผมรู้จักนิสัยมันดีมันเก่งมันกล้ามันปากมันเก่งเนี่ยมันเก่งเฉพาะตอนที่เราไม่ทํามันแต่พอเราทํามันปุ๊บเนี่ยพี่พี่น้องคอยดูนะครับมันจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นลังมือพี่พี่น้องก็รู้ตั้งแต่ปีพศ2อ5 4หรอหขนาดโดนไทยถล่มก็ไปนิดเดียวนะครับออกมาร้องห่มร้องไห้ในพนในพลเจ้าน้ําตานะครับออกมาร้องห่มร้องไห้ปาดน้นําตาฟ้องชาวโลก นี่คือน,นิสัยของลูกหลานพญาละเว่อ้าวเออไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นมามัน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 ติดขัดหรือเปล่ามันมันหยุดหรือเปล่าอ่ะพี่พ,พื่น้องท่านไหนที่เข้ามาแล้วนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ไว้เยอะๆนะครับเพราะตอนนี้เหมือนกับว่าภาพเสียงคุณกระเพาเนี่ยมันจะติดติดขัดขัดมันจะไม่สมูทไม่รู้ว่าโดนอะไรหรือเปล่าเนาะก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ไปให้เยอะๆครับ กดแล้วกดแชร์ไปให้เยอะๆพี่ยุดไอ้นี่อะไรเนี่ยยุทธพงศ์นะปราสาทต,ตามมันทมทําไมยังมีทหารขเขมรขึ้นมาครับก็ไทยปล่อยให้มันขึ้นมาลองถ้าไทยไม่อนุญาตให้มันขึ้นมาสิครับมันจะขึ้นมาได้ไหมมันขึ้นมาไม่ได้นะครับแต่นี่ไทยปล่อยให้มันขึ้นมาอ่าวันนี้อ่าฝนตกสัญญาณก็เป็นอย่างนี้ไม่ติดครับครับชจดเจนดีโอเคครับขอบคุณครับ อืมพี่สูไฮมิงวิชานะว่าฆ่าคนแรกต้องฆ่าสองไอ้สองตระกูลนี้ก่อนให้หมดอืมก็ว่ากันไปเนาะแต่เป็นการฆ่านี่มันเป็นสิ่งอะไรที่มันเป็นบาปนะครับมันเป็นบาปพี่เป็นเดีว่ารัฐบาลให้อำนาจกองทัพแล้วแต่ไม่ยอมขยับออกมาให้คําตอบหน่อยอ,อ้าวเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังรัฐบาลให้อำนาจแต่ไม่ยอมขยับทาไมจะ อ่าทำไมถึงไม่ยอมขยับเพราะมันเกี่ยวกับงบประมาณเพราะมันเกี่ยวกับงบประมาณถ้าเกิดว่ารัฐบาลไม่อนุมัติงบประมาณในการที่จะให้มาทําสงครามมันก็จบถูกต้องยครับการทําสงครามเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะถือปืนไปรบกันเนี่ยถามว่าได้ไม่ได้นะครับแต่ทหารต้องกินต้องใช้อาวุธทุกอย่างต้องมีค่าใช้ใจ่ายยิ่งกระสุนป้งไปนัดแรกเนี่ยมันเสียตังค์แล้วนะครับ ยิงกระสุนป้องไปนัดแรกมันเสียตังค์แล้วถ้าเกิดว่าอยากจะรบกันจริงๆมีทางเดียวรบแบบที่ว่าสบายใจรบแบบที่ว่าไม่ห่วงงบประมาณเนี่ยรัฐบาลต้องจัดสรรงบประมาณมาให้รบถ้าเกิดว่ารัฐบาลไม่จัดสรรงบประมาณมาให้รบนี่มันจบนะครับนี่คือสิ่งที่ผมได้พูดได้ฟังอื้างบอะไรพี่งบกลาหัวม,มากที่สุดในประเทศแล้วอ,อันนี้แสดงว่ารู้ไม่จริงละ งบกลาหมมากที่สุดในประเทศมันไม่ใช่ละครับงบประมองบงบกลาโหมไม่ได้มากที่สุดในประเทศอันนี้คือคือคือคนรู้ไม่จริงงบกลาหมเนี่ยมันมีอะไรบ้างเขาแบ่งปันออกมามันมีทั้งงบเงินเดือนเบี้ยเลี้ยงต่างเงินอะไรต่างๆที่เอามาจัดสรรให้กับทหารนะครับแล้วก็งบซื้ออาวุธยุทโธกณ์ที่เป็นงบต่างหากอีกแต่มันเป็นงบเฉพาะถามว่ามันงบมากไหมมันก็ไม่ได้มากมายอะไรนะครับ เอามาจ่ายเงินเดือนไพ่เลี้ยงทางหารนี่ก็แทบจะไม่พอแล้วถ้าเกิดว่าจะรบกันอีกเขาจะมีงบฉุกเฉินขึ้นมาอีกงบหนึ่งนะครับซึ่งงบตรงนี้ต้องต้องเป็นรัฐบาลอนุมัติขึ้นมามันไม่เกี่ยวกับงบกลาโหมนะครับไม่ใช่ว่าจะเอางบกลาโหมมาโอมาใช้รบเนี่ยถ้างั้นทาหารทุกคนก็ไม่ต้องกินไม่ต้องใช้แล้วครับไม่ต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียกันแล้ว อ่ะพี่พายุวายุว่ามาถึงร้อยไหมงบอ่ะก็ไม่รู้นะครับไม่รู้อ่าอ่าพี่อะไรบอกว่า <_ s 2> ลองถามประชาชนดูว่าช่วยกันได้หรือไม่ถ้าจะทำศึกใช้งบมากหรือไม่คะอืมอ้อถ้าจะทำศึกนะครับในสมัยสงครามบ้านลมกล้าวนะสมัยนั้นอ่ารัฐบาลเนี่ยเป็นทหารนะครับรัฐบาลเป็นทรทหารเนี่ย เสียงบประมาณไปหลายพันล้านนะครับหลายพันล้านบาทซึ่งในช่วงนั้นเป็นช่วงเมื่อหกเอ่อสามสิบกว่าปีที่แล้วนะเพราะว่าเกือบจะสี่สิบปีแล้วครับในสงครามบ้านลมก้าเนี่ยเกือบจะสิบปอสี่สิบปีแล้วขนาดในสมัยนั้นยังหลายพันกว่าล้านบาทนะครับถ้าเป็นสมัยทุกวันนี้ไม่ต้องไปพูดถึงเลยครับเป็นหมื่นเป็นแสนล้าน,นครับเนี่ย มันก็มีหลายคนว่าทําไมถึงไม่ลบทําไมถึงไม่ลบเพราะมันมีตัวนี้ตัวเดียวแหละครับทหารเนี่ยเขาทหารเนี่ยพูดง่ายก็คือเขาอยากจะรบอยู่แล้วนะเขาอยากจะรบอยู่แล้วแต่ถ้าเราจะรบเนี่ยเราต้องมีงบประมาณในการที่จะไปรบไม่ใช่ว่าจะไม่มีอะไรเลยนะครับมันก็เหมือนขมิ้นแะครับตอนนี้ถามว่าขมิ้นมันอยากรบไหมมันก็ไม่อยากจะรบแต่มันเก่งกล้าสามารถมันปากเก่งแค่นั้นเองเพราะขมิ้นมันก็ไม่มีงบเหมือนกันก งบประมาณที่มันจะตั้งไว้ในการที่จะเอามารบก,กับไทยมันไม่มีนอกจากว่ามันจะไปถอนเงินจากงบไอ้จากเงินเงินที่มันไปไปไปทําธุรกิจสีเดาไอ้สีทำไอ้สีเทาสีดําของมันนะครับที่อยู่ที่มันได้เอาไปฝากไว้ในหมู่เกาะเคเมนเนี่ยมันถอนออกมาเป็นเหมือนๆเป็นแสนล้านนั่นแหละมันถึงจะมีงบในการที่จะเอามารบก,กับไทย ตอนนี้งบประมาณเพนนินของมันมันไม่ได้จัดสรรไว้นะครับพี่สมบัตินะครับว่าพูดไปเรื่อยพาคนสุราษฎร์ธานีในครศมสิทาบาทพระลนไปอยู่ชายแดนลบเองผลักดันเองรัดแค่สนับสนุนเดี๋ยวยิงเองรัดไม่รัฐบาลไม่ผิดอืม <c oughs> อก็ว่ากันไปเนาะก็บอกว่าจบในสามวันจะใช้จะใช้เป็นพันล้านเลยหรอครับอืม ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันเป็นค่าใช้จ่ายหมดนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นค่าใช้จ่ายหมดบางคนบอกว่าไอ้ต้ารบก,กันสามวันมันจะใช้ถึงพันล้านเลยหรือไม่โอ้พันล้านมันน้อยไปครับพันล้านนี่มันน้อยไป 1, นนนนอะพี่เสษภาพนะครับความวุ่นวายเกิดขึ้นเพราะกลับมาทุกเรื่องที่ขมกรกล้าอะไรอาจเกิดจากรัฐบาลชาตินี่แหละอืม พี่น้องท่านไหนที่เข้ามาแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์คุณกระเพราด้วยนะครับตอนนี้ก็มีพี่น้องเข้ามารับชมรับฟังอยู่ห0ร้อยกว่าท่านนะครับห0ร้อยกว่าท่านวันนี้ผมมาเร็วนะครับมาทุ่งกว่ากว่าจะเกือบสามทุ่มนะครับท่านไหนที่เข้ามาแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ไปนะครับให้คนไทยได้รู้ให้คนไทยได้เห็นนะครับว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมีอะไรอยู่บ้างแล้วผมคุณกระเพราก็จะนํามาพูดนํามาแฉนํามาอะไรต่างๆให้ฟังนะครับเมื่อฟังแล้วนะครับจะ ยังไงก็สุดแล้วแต่ท่านเนาะสุดแล้วแต่ท่านจะสนับสนุนช่องขุนกะเพราหรือว่าจะไม่สนับสนุนก็ก็ไม่เป็นไรก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับพี่ต้นส้มวัส,วสดีครับนาขุนสวัสดีครับผมใช้เรือประมงอไอเรือประมงนี่ยังไม่จบไอเรือประมงนี่ยังไม่จบนะครับตอนนี้นะครับเหมือนสมัยเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิสี่เนี่ย ที่ไทยเปิดฉากถล่มกับขมน่ะเพราะรัฐบาลชุดนั้น่ะรัฐบาลชุดนั้นนะครับเขามีงบประมาณให้ทหารรบเขามีงบประมาณให้ทหารรบครับแต่ถามว่าในยุคนี้เป็นรัฐบาลชุดนี้มีงบประมาณให้ทหารรบไหมมีม,มีแต่เขาไม่อนุมัติแค่นั้นเองอผักดันได้ยังไม่ทำเลยอืม ความเป็นจริงนะครับพี่พี่น้องครับถ้าเกิดว่าเราใช้มตาตรการเด็ดขาดในการที่จะรักษาอธิปไตยของพื้นแผ่นดินไทยเราเนี่ยเราใช้มาตรการเด็ดขาดในการที่จะผลักดันเนี่ยผมรับรองว่าขมรมันไม่กล้าหือไม่กล้าเออถ้าขมรน,นมันขึ้นมายึดตามนเสถียรแดนไทยขมรเนี่ยมันเข้ามายึดอธิปไตยของไทยเราเนี่ยเราใช้วิธีการถล่มมันอย่างเดียวเนี่ยรับรองขมรมันไม่กล้าทํา ทำเหมือนอย่างที่ขมรมันทาครับเหมือนอย่างที่ไอ้ที่จังหวัดอะไรจังหวัดสแก้วเนี่ยที่ในพื้นที่บริเวณบ้านไล่ใหม่หรืออะไรเนี่ยที่ผมจําไม่ผิดเนี่ยที่พื้นที่บริเวณมันกล่าวมันติดกับชายแดนแล้วพื้นที่บริเวณที่ทางขมนขมันเข้ามาไล่ชาวบ้านไทยเนี่ยแต่กกอนน่ะไม่ใช่แต่ก่อนล่ะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยพื้นที่บริเวณนั้นมันเป็นพื้นที่ของคนไทยมาโดยตลอดมันเป็นพื้นที่ของคนไทยมาโดยตลอดนะครับ ขเขมรมันมาอ้างสิทธิ์บอกว่าพื้นที่นี้เป็นของมันขนาดคนไทยเขาไปทำมาหากินมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายขเขมรมันยังมาไล่ยิงคนไทยคนไทยต้องวิ่งหนีหัวสุกุัซุนเลยครับในพื้นที่บริเวณจังหวัดสระแก้วนั่นแหละครับในตำบลไล่ใหม่หรืออะไรเนี่ยที่ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยซึ่งมันก็เป็นปัญหากันทางฝั่งของไทยทาอะไรได้อะทางฝั่งของไทยทางฝ่ายความมั่นคงของไทยทางฝ่ายกระทรวงมาตไทยของไทยก็ เข้าไปเจรจากับทางฝั่งก็ขมิถามว่าขมิมันฟังไหมมันไม่ฟังมันไม่ฟังครับถ้าคือว่าคนไทยไปทามาหากินไปทําไร่ทําสวนตรงนั้นขมิมันไล่ยิงมันเดิมถามว่าไทยทําอะไรมันได้ทาอะไรไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นกราบใดที่ทางฝั่งของไทยเราเนี่ยยังมาใช้มาตรการเดิมๆแบบนี้เนี่ยในการที่จะเจรจาเจรจาเนี่ยไม่ยอมจะผลักดันมิแต่จะทำหนังสือเจรจามิแต่ทำหนังสือประท้วงไปเนี่ย มันคุยกับขมิไม่รู้เรื่องครับไอขมิพวกลูกหลานพญาละแวกมันคุยไม่รู้เรื่องมันไม่สนใจครับเพราะพวกนี้มันถือนิสัยอย่างก็คือถ้าตรงไหนมันบอกว่าเป็นของมันก็คือของมันมันไม่สนใจกฎกติกามารยาทของสังคมโลกนะแต่ถ้าเกิดว่ามันเสียเปรียบไปไหนมันก็จะวิ่งแจ้นไปหาศาลโลกให้ศาลโลกตัดสินโดยเอาความที่น่าสงสารของมันเนี่ยโดยอ้างว่าเป็นประเทศเล็กๆแล้วโดนประเทศใหญ่ลังแกเนี่ยไปฟ้องร้องศาลโลกให้ศาลโลกเห็นใจเนี่ย นี่คือนิสัยของขมินถ้าอะไรที่มันทําได้แล้วมันได้เปรียบเนี่ยมันจะ <c oughs> มันจะไม่ไปฟ้องสารโลกแต่ถ้าอะไรที่มันได้ทําแล้วมันเสียเปรียบมันจะไปฟ้องสารโลกตันทีเด็กชายแดนนะครับบอกว่า,วาฟังแล้วจุกปล่อยขมิน้นข่มเราทุกวันมันใช่หรือใช่ผมก็จุกจุกในอกอย่าว่าแต่ผมเลยครับคนไทยทุกคนจุกในอกหมด อย่าว่าแต่ผมเลยครับคนไทยทุกคนจุกในอกหมดพี่พี่น้องให้ดูนะครับนิสัยของขมิม้นเนนมันเป็นยังไงนิสัยของขมิ้นเนี่ยให้ดูตัวอย่างง่ายๆในช่วงปีพศ2 5 6 0หเนี่ยหลังจากหลังจากที่หลังจากที่มันรบแพ้ไทยเมื่อปีพศ2 5 5 4แล้วมันโดนฐานไทยถล่มซะแบบโอ้โหชนิดว่าร้องห่มร้องไห้เนี่ย หลังจากที่มันมันโดนถล่มแบบนี้นะครับแล้วมันท่ายเพ้แบบลาบคาบกับทหารไทยไปเนี่ยมันก็มันเสียเปรียบมันก็ไปฟ้องศาลโลกแล้วศาลโลกก็ตัดสินให้มันชนะอืมนี่คือนิสัยของกัมเนแต่พอปีพศสองพัน้าร้ยสิบมันก็อยากจะได้พื้นที่ของมันเพิ่มมันก็ไปหาเรื่องหาราไปรบกับประเทศลาวซึ่งประเทศลาวเนี่ยก็เป็นประเทศหนึ่งที่ทําสัญญา ระหว่างไอะไรสามพี่น้องร่วมสาบานกันระหว่างลาวเขมรเวียดนามเนี่ยในการที่จะร่วมกันรบไอ้ร่วมกันรบเนี่ยถ้าเกิดว่าประเทศใปทศดประเทศหนึ่งเกิดสงครามขึ้นมากับประเทศอื่นเนี่ยสามประเทศเขาจะมาช่วยกันรบเนี่ยเขาทำสัญญากันเป็นพี่น้องร่วมสาบานในสวนดอกทอ้อแต่ด้วยการที่ว่าเขามรมันต้องการที่จะยกไอ้ทุนมาเน็ตเนี่ยไอ้จาราม็ดเนี่ยขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีทอนแทนพ่อของมันก็คือแทนไอ้ทุนเส้นเนี่ยมันก็ต้องการที่จะแสดงแสนยนิพภาพแสดงกล้ามดาของมัน เพื่อที่จะเรียกคะแนนความนิยมให้เกิดขึ้นกับคนชาวขมรเนี่ยที่นี้แหละครับพี่นี่นะครับมันก็เลยหาเรื่องหาเราไปยึดพื้นแผ่นดินลาวซึ่งมันซึ่งคนลาวเนี่ยยังทุกวันนี้ยังโง่งงมงายยังหลงกับทางขมรอยู่ว่าขมรเป็นบ้านพี่เมืองน้องของมันอยู่ยังหลงว่าเป็นโอ้โหเป็นเพื่อนรักของมันอยูท่ทั้งทั้งที่เมื่อปีพศ .2564 ขมรมันยกกําลังพลหานของมันเนี ไปถล่มทหารของเราจนฐานเราไปไม่เป็นกระฐานเราโอ้ไม่กระารบเลยทหารเราต้องยอมเสียผืนแผ่นดินตัวเองต้องยอมฉืนเทียฉืนพื้นผืนแผ่นดินตัวเองเนี่ยจำนวนห้าร้อยห้าสิบตารางกิโลเมตรให้กับทางฝั่งของเขเมรไปพอเขเมรมันยึดได้นะครับมันทําถนนครอบไว้หมดเลยครับไอไอไอเขตห้าร้อยห้าสิบตารางกิโลเมตรที่มันยึดได้จากทางฝั่งลาวเนี่ยมันทําไว้เลยครับ เราก็โอ้โหยอมเขียนพื้นเป็นตัวเองให้กับทังงขมเ้นไปนี่คือสิ่งที่ขมิ้นมันได้เปรียบทักขมิ้นมันได้เปรียบมันจะไม่ยอมไปฟ้องศาลโลกแต่มันจะเอาเลยพอมันได้เสร็จมันไปทําถนนหนทางเลยครับทําถนนใครอบไปเลยพื้นที่ห้าร้อยห้าสิบตารางกิโลเมตรเนี่ยพี่พี่น้องคิดว่ามันน้อยขนาดไหนหรือว่ามันมากขนาดไหนก็เอาไปคูณบอกลูกคูณหารกันเองทุกวันนี้คนลาวเนี่ยโอ้โหไม่รู้ว่าลืมหรือยังแต่ที่นี่แน่ทหารลาว ขนาดขมินันทำต,ตัวเองอย่างนี้ยังหาเรื่องหาราวในการที่จะมากัดไทยอีกอผมก็งงงงในประากาศของขมรเนานะเอ้ยงง,งงในประกาศของกองทัพลาวตัวเองโดนขมนมายึดเขียนเผ่นหน่งของตัวเองไปตั้งห้าร้อยห้าสิบตารางกิโลเมตรเนี่ยยังไปถือเอายังไปถือหางขมนดิเอออ่ะพี่โควิดนะครับว่าขมนมันประท้วงรัฐบาลเรื่องอะไรครับ <laughs> ขมินเนี่ยมันม,มันประท้วงของมันไหล หลายเรื่องนะครับหลายเรื่องหลายเรื่องนะครับเรื่องอดอยากปากแห้งแล้วก็ประท้วงเรื่องการแย่งชิงพื้นแผ่นดินชาวไปแผ่นดินที่ธรมาากินของชาวบ้านนี่มันก็ประท้วงแต่ถามว่าประท้วงแล้วมันได้อะไรมันก็ได้โดนกระทืบครับพูดง่ายคือพอมันปะท้วงปุ๊บมันก็โดนทางไอ้ฮุนเซนสั่งลูกน้องมัปิดปากหมดนะครับมันก็เลยไม่กล้านะครับนี่คือมันเป็น หลักการของไอ้ฮุนเซนที่นํามาปกครองประเทศเขมรน,นะครับเขมรทุกวันนี้ก็โง่เง่าเาตาต,ตุนยอมอยู่ภายใต้อานาจของไอ้สองพอ่อลุกตระกูลฮุนอยู่เหมือนเดิมนะครับเวลาที่พอ่อลูกตระกูลฮุนพูดอะไรออกมาสมัยกันนี่งอไปหมดงหมดงอหมดครับไม่กล้าที่จะมาหือมาอืออืมเอาเวียดนามก็รอย,ยึดอีกฝั่งพอสองสุดเราไปคุยแล้ว <c oughs> อ๋อถ้าเกิดว่าพูดเรื่องคำไอ้เรื่องเวียดนามนี่เนาะเรื่องเวียดนามเนี่ย เวียดนามกับไทยตอนนี้มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากอืมอพี่วายุว่ามือปืนของเป็นยังหลบอยู่ในไทยเลยอืมอ่มาพี่มาสจันนะครับบอกว่าพี่ขุนกระเพราครับสว,ส,รวสวัสดีครับพี่ขุนกระเพราครับสวัสดีครับเวียดนามเก่งอืมพี่วายุบอกว่าเวียดนามเก่งถามว่าเวียดนามเก่งไหมเวียดนามก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายหรอกครับเวียดนามมีรบแพ้ไทยครับ ไม่ได้เก่งอะไรมากมายแต่สิ่งที่เวียดนามทําเนี่ยในด้านความมั่นคงของเขาเนี่ยเขาไม่ได้ทาเหมือนไทยเขาไม่ได้ทําเหมือนไทยพี่พี่น้องเห็นไหมครับเวียดนามเนี่ยมันมีเรื่องมันมีปัญหากับเขมรเนี่ยพี่พี่น้องคิดว่าเวียดนามมาทําไงเขมรยกคนไปประท้วงมันเนี่ยเขมรเนี่ยนะครับยกคนไปประท้วงเพื่อที่จะเอาดินแดนของตัวเองคืนจากเวียดนามเนี่ย เป็นจำนวนสองสามพันคนเนี่ยเวียดนามก็เอาคนของมันเหมือนกันครับเอาคนของมันมามันจะเป็นสองสามพันสี่ห้าพันคนเหมือนกันมาไล่ทุบไล่ตีเขมรครับมันมาไล่ทุบไล่ตีเขมรเขมรหัวล่างข้างแตกเขมรหัวล่างข้างแตกเลยนะครับออโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาเอาคลิปให้ดู ไม่รู้ว่าจะหาเจอหรือเปล่าคลิปคลิปขมิ้นนะครับาหาไม่เจอหาไม่เจอไม่เป็นไรเดี๋ยววันหลังเอามาเปิดให้ดูเวียดนามมันไม่ยอมถ้าขามิ้นไปหือกับมันมันถล่มลเลยเขมิ้นไปสองพันมันมาห้าพันอย่างเงี้ย มันสั่งให้คนของม,มันไล่ทุบไล่ตีแล้วขมิญเอาทั้งแม่ชีเอาทั้งพระเอาทั้งเนรนับไปประท้วงเวียดนามเวียดนามไม่สนใจเวียดนามมาไล่ทุบไล่ตีจนขมนิ้ไปไม่เป็นครับนี่คือสิ่งที่ขมิไอ้เวียดนามมันทําแล้วถ้าเกิดว่าาไอ้ขมิเนี่ยยกกระลังฐานไปเวียดนามก็จะถล่มเหมือนกันขมิมันเลยไม่กล้าครับถ้าเกิดว่าขามิญถือขึ้นมาเนี่ยเวียดนามถล่มอย่างเดียวเนี่ยเวียดนามขมิมันเลยโง่ ถ้าเกิดว่าไทยทําแบบเดียวกันกันกบทางฝั่งของคำเมนได้เนี่ยติดทางฝั่งของเวียดนามได้รับรองกับคำเมนจะไม่กล้าหือแต่ทุกวันนี้เกิดจากสาเหตุว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่ของไทยเนี่ยได้เข้าไปมีผลประโยชน์ในพื้นที่คเมนเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเข้าไปทําธุรกิจน้ํามันปั๊มน้ํามันทําธุรกิจลงน้ําตาลทําธุรกิจการขนส่งสินค้าข้ามแดนเนี่ย ไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นธุรกิจหมดธุรกิจบ่อนคาสิโนเนี่ยคนไทยทั้งนั้นมันก็เลยทำให้เราเนี่ยต้องตกอยู่ภายใต้อํานาจพูดง่ายคือภายใต้ภายใต้กํามือของไอฮุนเซนมันถ้าเราจะพยายาอะไรมากทางฝั่งพวกนี้ก็กลัวว่าตัวเองจะเสียผลประโยชน์ที่ไปลงทุนในฝั่งคำนรมันก็กลัวไปพอเวลาฮุนเซนพูดอ,อ,พอ,อะไรออกมาพอเวลาฮุนเซนอะไออกมาโอ้โหเงียบกริบเงียบเป็นเป่าสาก เงียบแบบชนิดว่าโอ้ไม่รู้จะว่ายังไงครับอย่างที่เห็นเห็นทุกวันนี้เนาะอย่างที่เห็นเห็นทุกวันนี้เพราะฉะนั้นแล้วครับคนไทยเราสมัยหน้านะถ้าเกิดว่าจะเลือกจะเลือกสสขึ้นมาเป็นผู้บริหารประเทศเนี่ยถ้าพักไหนชูเรื่องราวที่ว่าถ้าเกิดว่าได้เป็นรัฐบาลแล้วเนี่ยจะทําเรื่องจะอะไรอะ่ะจะทําเรื่องไปยื่น อะไรเรียกร้องเอาพื้นแผ่นดินเก่าของไทยมาตั้งแต่นู้นแล้วครับตนเลสาบพัะตะบองสีโสพลหลวงพับบางจำปาสาักที่ฝรั่งเศสเคยคืนให้กับไทยเมื่อไอเมื่มสอสงครามอินโดจีเเนี่ยจะไปฟ้องร้องเอาพื้นที่พื้นดินเองคืนไมห้หมดเนี่ยให้เลือกเอาพักนี้ครับให้เลือกเอาพักนี้แต่ถ้าพักไหนบอกเออเดี๋ยวเปเป็นขึ้นมาแล้วได้จแจกเงินเท่านั้นแจกเงินหมื่นอย่างนี้แจกเงินหมื่นอย่างนี้ เดี๋ยวจะมาทำน่นทำนี่อย่างนั้นอย่างนี้เอาเงินให้คุณสามพันบาทต่อเดือนเงี้ยไอ้คนเท่าคนแก่เนี่ยจะมีเงินกินเงินใช้จะรวยกันไปด้วยกันอย่างเงี้ยอย่าไปเอามันครับอย่าไปเอามันพวกนี้มันมันมันเป็นพวกนโยบายประชานิยมนโยบายประชานิยมพอมันขึ้นมาถามว่ามันได้ไหมมันไม่ได้พอมันขึ้นมาปุ๊มันไปเรียกร้องโน่นสิทธิของทนต่างด้าวน่ ไปเรียกร้องนู่นผลประโยชน์ของเขมรน,นู่นเพราะฉะนั้นแล้วครับใครก็ตามที่จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้แทนของประเทศไทยเป็นผู้หนงประเทศไทยเนี่ยถ้าบอกว่าเดี๋ยวจัดเรียกร้องเดี๋ยวจะตั้งคณะกรรมการขึ้นไปเรียกเอา,เ,อาเรียกร้องเอาพื้นแผ่นดินไทยคืนมาตั้งแต่พระตบองศีโสพลตั้งแต่ต้นเลสาบมาเสียมรงเสียมเรียบมาเนี่ยหลวงพระบงหลวงพระบางจำปาสากมาเนี่ยเอาพักนั้นไปเลย เอาพักนั้นไปเลยครับเราอย่าไปโดนพวกนักการเมืองมันหลอกเนี่ยผมไม่อยากจะคุยเรื่องนักการเมืองเลยพูดแล้วเดี๋ยวจะจะโดนเอฟซีต่างฝั่งนักการเมืองมาสวดคุณกระเพาอีกนะครับไม่รู้จะว่ายางไงเพราะโอ้ถ้าไม่ว่ามันก็อย่างที่เห็นกันอยู่เนาะ อ่าพี่เพียวนะครับว่าผลประโยชน์ก็ตนทั้งนั้นอ่าพี่พี่น้องท่านไหนที่มาแล้วเช่วยก,กดไลค์กดแชร์คุณกะเพราด้วยนะครับหรือว่าจะสนับสนุนช่องคุณกะเพราคุณกะเพราก็ขอขอบคุณด้วยนะครับอ่าพี่ไทยว่าเลือกลุงสนทิเป็นนายกโอ้โหลุงสนทิคงจะไม่เป็นนายกแล้วถ้าลุงสนทิเป็นนายกขึ้นมานะครับผมเชื่อแน่ว่าลุงสนทิจะตัดความสัมพันธ์กับขมรนทันทีเลยรประเทศไทยจะตัดความสัมพันธ์กับขมรนทันทีเลย แล้วกถ็ถ้าตัดจริงๆเนี่ยผมเชื่อว่าจะโดนใจคนไทยทั้งแผ่นดินจะโดนใจคนไทยทั้งแผ่นดินครับอ่าพี่หลงนะถ้ายางว่าจอนนี่พูดนิดเดียวมันยังเอาคืนเลยใช่ใช่ใช่โอ้ยอันตรายนะพวกนี้มันมีมันมีมันมีพวกมันมีอำนาจมันมีอำนาจนะครับเอาทำลายคนเก่นทักทายเข้ามานะครับ พี่เพียวลุงจะมาไหมครับลุงลุงไหนครับลุงตู่เลยครับลุงตู่คงจะคงจะไม่มาเนาะเพราะลุงตู่ได้ผลจากจากความปวดหัวในด้านการเมืองไปแล้วท่านคงจะไม่มาเนาะพี่าอ่าเลือกลุงวีระดีกว่าครับมัง่งมั่งครับเป็นนายกลุงวีระที่ใครเนี่ยต้องเลือกป๋าน,นุย่ยเป็นนายกครับท่าน <laughs> โอ้ พี่ภูมิภูรินนะครับว่าถ้าไทยรบจริงจบสามวันเวียดนามเรามีมาขอหันไหมครับไม่คงจะก็ไม่แน่นากก็ไม่แน่เพราะว่าทางฝั่งของเราเนี่ยถามว่าเขายังแค้นขมรอยู่ไหมผู้หลักผู้ใหญ่ของทางฝั่งเราผมก็ยังเชื่อว่าเขาต้องแค้นขมรน,นะครับที่หาเรื่องหาเรามายึดเอาพื้นแผ่นดินเราเนี่ยในพื้นที่อลาวใต้เนี่ย ผมเชื่อได้ว่าผู้หลักผู้ใหญ่ของฝั่งลาวเนี่ยเขาแข็งเขม่นเหมือนกันที่มาเฉียดเอาพื้นแผ่นดินเข้าไปแต่มันก็ยังมีฐานของลาวพวกทหารชั้นผู้น้อยเนี่ยที่ทหารชั้นผู้น้อยเนี่ยมันมามันมาปากกล้าขาแข็งเนี่ยมันมาโอ้มันมา,อ,มนมาอยากจะทารบก,กับไทยเนี่ยอยากจะไปรวมฐานเวียดนามบ้างฐานเขมรบ,บ้างรวมกันเป็นหนึ่งเดียวแล้วเอามารบก,กับไทยแบบเชนิดว่าเป็นสามลุมหนึ่งเนี่ย กินโต๊ะประเทศไทยเนี่ยมันก็ยังมีนะครับมันก็ยังมีอยู่มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของของกองทัพลาวเข้าไปแต่ถามว่าถ้าเกิดว่ารบกันจริงๆเนี่ยสามลุมหนึ่งนี้มันเป็นยังไงมันก็ปล่อยมันไปอ่าอ,อยากให้กลุ่มลุงสนที่มานั่งในสภาจังผมว่าถ้าเกิดว่ามานั่งจริงประเทศขเขมรก็คงจะโดนตัดสัมพันธ์กับประเทศไทยเป็นประเทศแรกอ่า ลุงวิระที่โดนจับในเขตแดนไทยไปเข้าคุกขมิาไงครับอ๋อลุงวิระสมความคิดหรือเปล่าถ้าผมจําไม่ผิดนามสกุลสมความคิดไหมครับ <c oughs> พี่หลวงให้เป็นรามากกวกตาไว้ด่าขมิมก็ว่ากันไปเนาะแต่ที่แน่ๆครับสมัยหน้าเนี่ยถ้าเกิดว่ามีใครบอกว่าเดี๋ยวจะเรียกคืนเขาระวิหารเรียกคืนพัตตบองสีโสพลหลวงพระบางจำปาสักคืนเนี่ยเหมือนอย่างที่เรา ตามอย่างที่เราได้มีหลักฐานในการที่ฝรั่งเศสได้คืนให้เราเนี่ยผมเอาพักนั้น <c oughs> ผมเอาพักนั้นไอ,อเรื่องของความมันคงมาก่อนครับเรื่องส่วนตัวมาทีหลังนะครับผลประโยชน์ส่วนตัวต้องมาทีหลัง อ่าพี่พี่น้องท่านไหนที่เข้ามานะครับก็ช่่ยกันกดไลค์กดแชร์คุณกะเพราด้วยนะครับหรือว่าจะสนับสนุนนะครับช่องคุณกะเพรานะครับก็ขอขอบคุณด้วยนะครับเพราะว่าคุณกะเพราเนี่ยเดือไอช่วงหน้าหนาวเนี่ยคุณกะเพราจะเดินทางนะครับขึ้นดอยไปเลี้ยงเด็กนักเรียนเลี้ยงอาหารเด็กนักเรียนนะครับในโรงเรียนตอชอดอในบริเวณพื้นที่อำเภอ,อเชียงดาวจังหวัด เชียงใหม่นะครับเป็นพื้นที่ภูเขาสูงครับแล้วก็จะนําเสื้อผ้ากันหนาวนะครับไปแจกน้องๆนหนูด้วยไปทํากับข้าวอาหารกลางวันเลี้ยงเด็กนักเรียนในโรงเรียนตชรด้วยนะครับพี่พี่น้องท่านใดที่จะช่วยกันสนับสนุนช่วยกันก็ผมก็ยินดีรับทุกท่านนะครับตามหมายเลขบัญชีที่ผมได้ขึ้นให้ดูหรือว่าพร้อมเพย์นะครับหรือว่าจะสนับสนุนเป็นสิ่งของนะครับผมก็ยอมรับทุกท่านนะครับต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะก็คงจะสมควรแก่เวลาแล้วนะครับวันนี้ผมมาไล์ก่อนเวลานะครับเพราะว่ามีหลายคนหลายท่านบอกว่าไล์ดึกเกินมันไปรบกวนชาวบ้านนะครับเสียงกุดกระเพาที่มันดังมันไปรบกวนชาวบ้านผมต้องมาไล์ก่อนเวลา